iPhone 11 จะตกรุ่นไหม หลัง iPhone 16 เปิดตัวในปีนี้ ใครสงสัยมาดูคลิปนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเพิ่งออกมือหนึ่งในปีนี้ ก็ยังใช้ได้ยาวๆ จนกว่าจะอัพ iOS ใหม่ๆ ไม่ได้ค่ะ แล้วถ้าให้พูดถึงสเปคโดยรวมของรุ่นนี้ มือหนึ่งมีความจุเริ่มต้นที่ 128 กิก จอภาพขนาด 6.1 นิ้ว มีกล้องคู่ กล้องหลัก และ ultra wide อีกด้วยค่ะ แถมถ้าผ่อนกับ ufriend เนี่ย จะเลือกผ่อน iPhone หรือ iPad ก็ได้ ดาวเริ่มต้น 4,900 บาท ufriend ผ่อนได้นาน 12 เดือนอีกด้วย ถ้าอยากได้เครื่องไปใช้เลยเนี่ย ไม่ใช้บัตรเครดิต ไม่เช็คบูโร บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้ ราคาถูกและไม่ตกรุ่นง่ายๆ ถ้าอยากได้รุ่นนี้รีบทักแชทมาหา ufriend ตอนนี้เลยนะคะ จิ้มที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย หาเพื่อนใหม่ที่รู้ใจง่ายๆ มาที่ ufriend เลยค่ะ ผ่อนง่าย อนุมัติไว ได้เครื่องแท้ชัวร์มาที่นี่เลยค่ะ สนใจผ่อนกับเพื่อนที่รู้ใจ ufriend ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ